Action ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เสือหาญอีสานใต้ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดหนองค้อนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เรามาทำบุญนะครับทำบุญเนาะที่วัดหนองค้อนะครับเนาะ เราได้มาอีกแล้วครับ มากราบไหว้ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยไปข้างในครับพี่น้อง
ไปเข้าไปข้างในกันเนาะ ครับเอฟ ซีไป
ครับ เราจะทำบุญทำสังฆทานเนาะมา
ครับถวายสังฆทานนะเออสังฆทานนะครับ
มาวัดหนองค้อครับหนองค้อ
มาครับ
พระไตรเหรอ
ถ้าเป็นตัวยาเฉย
เอาสังฆทานไปเลยเดี๋ยว
ถวายสังฆทาน
สังฆทานด้วยใช่ไหม
โอเคไป ครับมาถึงก็จุดธูปพระรัตนต
วันนี้ก็เป็นวันดีโอกาสดีเนาะ อืม
รัยนะครับผม พระรัตนตรัย ได้มาก็ต้องมาทำบุญกันสักหน่อยครับวันนี้
ทำบุญวันคล้ายวันเกิดครับ ที่วัดหนองค้อเนาะวันนี้เนาะ ทำบุญเป็นสิริมงคลขอโชคขอลาภ
พร้อมนะครับ
ครับ
อ่าโยมถือสังฆทานกับ ถือแบ่งถือไว้จาก แบ่งถือไว้ครับแล้วก็ตั้งนะโมสามจบครับเดี๋ยวป้าจะนำกล่าวคำถวายสังฆทานครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะครับสุทินนัง
สุทินนัง
วัฏเมตานัง
วัฏเมตานัง
สัพพทุกขา
สัพพะทุกขา
ปะมุมจเล
ปะมุมจเล
โพธิยาเย
โพธิยาเย
อนาคเตกาเล
อนาธิกากาเล
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ติจีวลานิ
ติจีวรานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ติจีวลานิ
ติจีวรานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ขึ้นถวายเลยครับ วางประทานเลยจากผู้หญิงก็ถวายได้จากวางประทาน
จับไว้
ต่อนะครับต่อ
หลังจากที่เราได้ทำบุญสังฆทานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะที่วัดหนองค้อนะครับเราก็จะไปกราบท้าวเวสสุวรรณนะครับขอโชคขอลาภครับพี่น้องตามมา
อี พีสอง ขอลาก่อนไป
นี่ครับเข้าไปหาหลวงพ่อป่ะ
อ๋อหลวงพ่อ
อันนี้นี่นี่กุฏิหลวงพ่อใช่ไหม เฮ้ยเราไม่เคยมาไม่ได้เข้าไปหาหลวงพ่อ
อืม
ครับ
ปู่เด้อ
วันนี้มากราบหลวงปู่นะครับ ที่วัดหนองค้อเนาะ
กราบหลวงปู่
ไม่เคยได้มากราบมากราบไกล
ครั้งแรกนะครับ ไม่ได้มากราบ
เออ เรียบร้อย
กราบหลวงปู่เรียบร้อยนะครับ
มาถึงแล้ว
ทำบุญครับวันนี้มาทำบุญแล้วก็
ท้าวเวสสุวรรณ
ดอกไม้ทุกทีเรียนนะฮะสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะครับสำหรับท่านที่กราบหลวงพ่อเสร็จแล้วท่านที่ยังไม่ได้กราบหลวงพ่อ
กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณ
ก็เชิญขึ้นไปบนศาลาการประเรียนได้เลย
วันนี้วันดีครับ
นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะรับศรัทธาญาติโยมั
นี่วันดีนะคร บ
นะฮะ
มาถึงมาถึงก็จุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ
เราทำบุญทำสังฆทานไปที่เรียบร้อยแล้วก็มากราบไหว้หลวงพ่อแล้วเนาะ ก็ มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะตามลำดับ มาทำบุญคล้ายวันเกิดนะครับ ที่วัดหนองค้ออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนาะ
ญาติโยมนะครับตั้งแต่ศาลาการประเรียน นะกราบหลวงพ่อเสร็จแล้วลงมา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณ สักการะองค์พระสุริยะ นะครับหลวงพ่อรอรับศรัทธาญาติโยมนะฮะใครมาแล้วก็ นะเรียนเชิญด้านบนศาลาการประเรียนได้เลย เวสสุวรรณองค์พระศิวลีเสร็จแล้วนะครับก็ อนุโมทนาบุญนะครับ มาร่วมเจ้าภาพนะติดต้นทุนต้นการผ้าป่าสามัคคี นะครับทอดสร้างกุฏิสงฆ์ที่จังหวัดเชียงราย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเรียกเราได้เลย
ไหนดอกไม้วางไหน อ๋อเนียบ โอ้
โมพุทธายะ ส
วันนี้ได้มาขอโชคขอลาภนะครับจะจับแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ไป
ตัวที่หนึ่ง
มาก็ขอ
อะไรเนี่ย
ขอให้ท้าวเวสสุวรรณโห
เก้าครับ
โอ้อยู่ปกปักรักษาก้าวหน้าขอให้มา เข้ามาเยอะๆได้
ตัวที่สอง
เครื่องเป็นของตัวเองเร็วๆ ขอให้คนรักคนเอ็นดูให้
เจ็ดครับ
ขอให้มัน ปราศจากโรคภัย
สาธุ
สมบูรณ์ได้สมได้สมปรารถนา
ตัวที่สาม
ลูกหลานได้แจ้งเตือนเดินทางเข้ามาเยอะๆทำบุญไป
ห้าครับ นี่ครับทีมงานเราเนาะ กับไหว้ท้าวเวสสุวรรณคือกันนะครับที่วัดหนองค้อเนาะ นี่ครับ นี่ครับ วัดหนองค้อนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนาะเป็นวัดขึ้นชื่อ แห่งโชคลาภนะครับเนาะ อีกหนึ่งวัดในจังหวัดระยองที่ดังนะครับขอให้ทุกคนมาขอโชคขอลาภกันได้นะครับที่วัดหนองค้อนะครับหลวงพ่อทองสุขเนาะหลวงพ่อทองสุขนะครับเราก็ได้ไปกราบไหว้หลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาขอโชคขอลาภขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาทำบุญวันคล้ายวันเกิดของเรานะครับของเสือหาญนะครับของเสือหาญอีสานใต้เนาะเรามาทำบุญวันคล้ายวันเกิดนะครับเนาะ อันนี้ก็ทีมงานเราเนาะทีมงานเรา
ห้าสิบเออยี่สิบก็พอ
ซื้ออะไรคะ
ขอทำกาแฟคนหล่อแป๊บ
อันนี้อันนี้อะไรนะ
ตอนแรกก็นึกว่ากล้วยทอดนะครับ
ไก่ทอดเหรอ
นะ
เอ้ยไปชิมเยอะเด้อขาดทุนนะแม่ค้า
ไม่ไม่ไม่ กินเลยกินเลย
โอ้แม่ค้าน่ารักมากเลยนะครับ
คนน่ารักมาวัด
นี่
คนใจบุญมาวัดเนี่ยกิน
มาได้นะครับ มาอุดหนุนเราได้เนาะไก่ทอดที่วัดหนองค้อนะครับ วัดหนองค้อ
น่ารัก
ใจดีมากเลยนะครับ เจ้าของร้านใจดีมากเลย อยู่วัดหนองค้อเนาะ
แค่มาก็ดีใจแล้ว
ครับผมครับผม
เลยเจ้าค่ะ
ได้อะไรอ้อ
มีบุญบุญสำคัญได้เจอกัน
งาจริงครับจริงครับ อืม
ไม่คนหน้าตาดีๆยังบอก
ของแท้ของแท้ คนบ้านเดียวกันวันนี้ ของแท้ของแท้ นี่ครับทีมงานเราของแท้
สวยดีนะครับ สวยดี
นี่สวยครับ
เดี๋ยวมาอีกรอบจะซื้อสักแผ่นหนึ่ง
สวยสวย
เออสวยสวย
สวยไหม
<laughs> เดี๋ยวมาอีกรอบนึงซื้อแน่ครับ
สวย อืมสวยครับสวยครับโอ้
สวยสวยถูกๆนะครับ ถูกๆที่วัดหนองค้อนะครับ
วัดหนองค้อนะวัดหนองค้อนะครับ
ถูกๆนะครับ มาดูนะ
เจ้าของร้านใจดีนะมาอุดหนุนได้นะครับเนาะที่วัดหนองค้อเนาะนี่
ใจดี
วัดหนองค้อครับ วัดหนองค้อเนาะ นี่แหละครับ วัดหนองค้อ เรามากราบไหว้ทำบุญวันคล้ายวันเกิดนะครับ ที่วัดหนองค้อเนาะ คนก็พอสมควรเนาะครับ วันนี้เนาะที่วัดหนองค้อเนาะเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ เอ่ออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนาะจังหวัดระยองนะครับ ที่ขึ้นชื่อ เอ่อ ขึ้นชื่อความดังนะครับ ความเอ่อโชคลาภเนาะ ที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอบ้านค่ายเนาะ เราได้มากราบไหว้นะครับ มันเป็นความฝันที่เราฝันเนาะ ฝันว่าได้มาทำบุญที่วัดนี้ เราก็มาในตามความฝันเลยเนาะมันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ คนก็เข้ามาไม่ขาดสายเนาะ ไม่ขาดสายเลยนะครับเนาะ รถก็มาเรื่อยๆ นี่ครับ เราจะเดินทางต่อนะครับเนาะวันนี้ เรามาทำบุญไปที่เรียบร้อยแล้วขอโชคขอรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่องเสือหาญอีสานใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย